สวัสดีจ้าแฟนเจ๊ดำทุกคนนะจ๊ะ เจอกันเจอกันเป็นประจำทุกวันนะกับการวิเคราะห์ฟุตบอลแบบเจเจใน OKJdum นั่นเองนะจ๊ะ วันนี้ยูโรปาลีก สิบหก ทีมสุดท้ายนัดที่ สอง วิเคราะห์บอลแบบเจเจใน OKJdum สนับสนุนโดย เที่ยงคืน สี่สิบห้า ทีนะพวกแกนะไม่ดึกมากนะเรอัล เบติสเล่นในบ้านพบกับแมนเชสเตอร์โดนไปเจ็ด แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั่นเองนะจ๊ะคู่นี้นัดแรกในยูไนเต็ดเล่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดถล่มมาก่อน สี่ต่อหนึ่ง มีผลต่างประตูได้เปรียบอยู่ สาม ลูกวันนี้มาเยือนที่สเปนนะ เอาดูสถิติกันหน่อยเบติสห้าเกมหลังสุดชนะสองเสมอสองแพ้หนึ่งแพ้นัดเดียวก็แพ้ยูไนเต็ดนี่แหละนะส่วนยูไนเต็ดชนะสามเสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแพ้นัดเดียวคือแพ้ลิเวอร์พูลศูนย์ต่อเจ็ดนั่นเองนะเอาตัวผู้เล่นหน่อยเบติสวันนี้ประตูเป็นคลาโดบาโบแนวรับก็เกมันเปสเซล่าหลุยฟิลิเป้ตรงกลางเนี่ยนะก็จะมีวิลเลียมกาวาโยนะควรมี่โกกินซานเชสและตุลุกจะใช้เอลเซ่เปเรสนะจ๊ะส่วนแมนยูเต็ดนะประตูเป็นตะปิดเฮเหมือนเดิมแบ็คขวาจะเป็นโอกาสของอารอนเดอะแมงมุมลายตัวนั่นนะฉันเน้นมันสมซาเลือดทนวานบิซาก้านะจ๊ะฝั่งซ้ายตาเดลเสือเหลืองมาเลเซียนะตรงกลางเป็นคู่เซนเตอร์แบ็กแชมป์โลกนะราฟาเอลวารานและก็ลิซันโดรเดอะบุชเชอร์จิ๋วมาร์ติเนสตรงกลางใช้พี่บ่าวกับเสวิโรธที่ไม่ติดโทษแบนในยูโรปาลีกลงเล่นเป็นนัดสุดท้ายทิ้งทวนก่อนจะติดโทษแบนสี่นัดในฟุตบอลอังกฤษนั่นเองนะร่วมกับเฟร็ดดินโยและตัวรุกเป็นบรูโน่เดอะยัวเฮ้ยแวนนันโฟคิงนะทางกว้างจะเป็นเจดอนเดอะปรับตัวซานโชและอันโตนี่เดอะหมุนหน้าเป้าเป็นพี่ว่าววาเววาเวคฮอสนะจ๊ะพักบาคัสแรชฟอร์ดนั่นเองนะเอาคู่นี้ยูไนเต็ดแค่ชนะทุกอย่างจบพวกแกโอเคฟินเฟอร์แต่ถ้าเสมอหูอื้อข้างหนึ่งตัวชาไปซีกหนึ่งอะไรแบบนี้ซึ่งจะทำแล้วยูไนเต็ดเองต้องเน้นเป็นพิเศษเพราะโมเมนตัมมันเปลี่ยนตั้งแต่แพ้แดงเดือดมาเนี่ยฟอร์มก็ตุบัดตูเป๋นะวันนี้ดูแล้วโอกาสที่จะบุกมาแล้วไม่แพ้เบติสมีสูงเพราะถ้าเบติสเปิดเกมแรกหวังจะประตูหวังจะประตูเจอเกมสวนกลับของยูไนเต็ดนี่หงายท้องได้เหมือนกันวันนี้ยูไนเต็ดไม่น่าแพ้และมีโอกาสเบียดเบียดออกมาด้วยซ้ำนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดโอเค ฝากไว้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้นะจ๊ะแฟนเพจเจ๊ดำภาษาไทย YouTube โอเคเจ๊ดำ TikTok เจ๊ดำ Official Subscribe สั่นกระดิ่ง Follow กันได้ทุกช่องทางเลยนะยี่หอยหลอดนะเหมือนเดิมมีความสุขสนุกกับฟุตบอลในทุกวันกันแล้วกันโอเคเจ๊ดำก็มาทุกวันพรุ่งนี้เจอกันใหม่นะจ๊ะ ไปเว้ย